รายการ Global ASEAN โดยกวีจงกิจถาวร และปิยรมย์ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้คุณกวีจงกิจถาวรและดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ และคุณกวีก็ยังคงสายตรงมาจากกัมพูชาค่ะ สวัสดีเป็นภาษากัมพูชาหน่อยค่ะ
<laughs> สุขสบาย
ค่ะ สบายนี่เหมือนสบายบ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ คุณกวีคะเมื่อวานเราได้พูดถึงเรื่องที่อยู่ๆนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยก็ไฟเขียวให้เจ้ารณฤทธิ์เนี่ยได้กลับมาเล่นการเมืองอีกครั้ง และดูเหมือนว่าจะมือฟื้นฟูพรรคฟุนซินเปกนะคะ ซึ่งเป็นพรรคที่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นฐานเสียงของคนที่ ยังคงรักและชื่นชมราชวงศ์และผู้ที่ศรัทธาในอดีตกษัตริย์สีหนุค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันต่อค่ะ คุณกวีคะ
ครับเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่ามันเท่ากับว่าฮุนเซนเนี่ยนะครับกำลังวางแผน การเมือง อีก 4-5 ปีข้างหน้าในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งนะครับในปี 2018 อย่าลืมนะครับว่าการที่รื้อฟื้นฟูพรรคฟุนเซนเปกเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
ครั้งล่าสุดนะครับการเลือกตั้งเมื่อปี 2013 เนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่ได้สักที่นั่งหนึ่งเลยนะครับจากพรรคที่เคยเป็นพรรคใหญ่ชนะคะแนนเสียงจนได้จัดตั้งรัฐบาลหลังจากที่องค์การสหประชาชาติ
ค่ะ
เข้ามามีบทบาทนะครับฟุนเซนเปกจึงตอนนี้นี่นะครับจึงกลายเป็นเป้าหมายทางการเมืองของ ฮุนเซนนะครับฮุนเซนนี่ มีสัญชาตญาณการเมืองที่เรียกว่าเก่งกาจมากแล้วก็เป็นคนที่ชักจูงให้คนที่เคยขับไล่นะครับ
ค่ะ
พรรคฟุนหัวหน้าพรรคฟุนเซนเปกคือ เจ้ารณฤทธิ์เนี่ยให้ยอมรับว่า เจ้ารณฤทธิ์เนี่ยให้กลับมาฉะนั้นเมื่อวานนะครับก็มีการประชุมสภาของพรรคฟุนเซนเปกพิเศษนะครับแต่งตั้งตามที่คาดหมายไว้ให้เจ้ารณฤทธิ์เนี่ยเป็น
ค่ะ
ประธานพรรคอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางเจ้ารณฤทธิ์ก็ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ว่าเขาเนี่ยอยากจะเรียกร้องให้ฮุนเซนเนี่ยคืนตำแหน่งที่พรรคฟุนเซนเปกเนี่ยเคยครอบครองมาให้หมดนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าคงเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้อำนาจต่อรองของพรรคฟุนเซนเปกนะครับยังมีน้อยอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้พูดถึงฮุนเซนพยายามเล่นการเมืองแบบพหุนิยมนะครับคือ
ค่ะ
พยายามเพิ่มกลุ่มการเมืองต่างๆให้มากขึ้นเพื่อที่จะ ลด เสียงนิยมของ พรรคของ สำรังเส นะครับวิธีหนึ่งก็คือเปิดให้มีพรรคการเมืองมากๆวิธีที่สองก็คือเข้าหาพรรค ประชา สังคมหรือกลุ่ม NGO ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยกลุ่ม NGO จะไม่ชอบ นั้นเป็นไม้เบื่อไม้เมากับ ฮุนเซนมากนะครับเห็นว่าตอนนี้การเมืองกัมพูชาก็เริ่มมีการปูพื้นนะครับเข้าหา
ค่ะ
ภาคประชาสังคมมากเพราะว่าตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยต้องการที่จะปูทางการเมืองหลังจากที่เขาเนี่ยอาจจะ ลงนะครับจากการเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ยังไม่มีใครรู้หรอกครับแต่ดูจากการ วางแผนวางตัวไว้ก็จะเห็นว่าทางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยรู้ตัวดีนะครับและที่น่าสนใจคือว่าตอนนี้กำลังปลุกปั้น ลูกชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องคนเล็กคือฮุนมณีเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่ใน บรรดาผู้นำของประเทศครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่าฮุนเซนเนี่ยมียุทธศาสตร์อยู่แล้วแล้วก็รู้ว่าถึงแม้ว่าจะไฟเขียวให้ฟุนซินเปกเนี่ยแต่ยังไงยังไงฟุนซินเปกก็ไม่น่าจะเป็นเส้นหนามสำคัญซึ่งต่างกับพรรคของสมรังสี
แน่นอนเพราะว่าจุดมุ่งหมายอันสำคัญคือ เป็นการ สร้าง คือพยายามที่จะแบ่งแยกพรรคของสำรังสีเพราะว่าตอนนี้สำรังสีเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับเพียงพรรคเดียวการที่มีพรรคหลายๆพรรคขึ้นมาเนี่ยก็เท่ากับสามารถดึงคะแนนเสียงออกมานะครับครั้งที่แล้วการ ลงคะแนนเสียงก็เหมือนกันถ้าไม่มีพรรคเล็กนี้นะครับ
ค่ะ
พรรคของสำรังสีนะครับก็จะสามารถ ชนะการเลือกตั้ง แบบท่วมท้นแล้วก็เข้ามาเป็นรัฐบาลได้ฉะนั้น
อืม
จึงเป็นแต่ยุทธศาสตร์ของ ฮุนเซน ที่จะสนับสนุนให้มีพรรคการเมืองเยอะๆนะครับเพราะตัวเองเนี่ยจะได้เสียงส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนเสียงที่ให้กับสำรังสีก็จะถูกดึงออกไปโดยพรรคเล็กพรรคน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เริ่มมีพรรค
อืม
กลุ่มเคลื่อนไหวนะครับ
ค่ะ
ที่มี ความคิดสร้างสรรค์เป็นคนหนุ่มนะครับแล้วก็นี่จะเป็นประเด็นซึ่งทางฮุนเซนจะต้องเก็บมาคุ้นคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับพรรคเหล่านี้กลุ่มเคลื่อนไหวเหล่านี้ว่าจะญาติดีหรือเป็นปฏิปักษ์เพราะว่าตอนนี้ฮุนเซนจะต้องสร้างเครือข่ายพันธมิตรกับทุกๆกลุ่ม นะครับภายในสังคมของกัมพูชาเพื่อเตรียมไว้ปี 2018 ครับ
เอ๊ะบ้านเขามีผู้สมัครอิสระที่ไม่สังกัดพรรคการเมืองบ้างไหมคะ
ไม่มีครับส่วนมากต้อ
อืม
งสังกัดพรรคครับยังไม่มีการยอมรับผู้สมัครอิสระครับ
ค่ะอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะคะว่าทางฮุนเซนเองเนี่ยพยายามที่จะตัดแขนตัดขาฝ่ายค้านไม่อยากให้มีพันธมิตรแล้วก็พยายามที่จะแย่งคะแนนเสียงทุกอย่างเนี่ยตอนที่เราคุยกันเนี่ยปรากฏว่าตัวนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเองเนี่ยพูดเลยนะคะว่าสมาชิกฝ่ายค้าน7คนเนี่ยนะคะที่ถูกตั้งข้อหาก่อความไม่สงบแล้วก็มีโทษจำคุกสูงสุด 30 ปีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าพวกนี้เนี่ยจะไม่ถูกละเว้นโทษคือไม่มีอภิสิทธิ์ในการเป็นสสทั้งที่ทั้ง7คนเนี่ยเขาเพิ่งจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งกันเมื่อปีที่แล้วประมาณเดือนธันวาคมอะค่ะ
ใช่ นี่คือฮุนเซนนะครับที่
ค่ะ
ออกมาต่อว่าเพราะว่า กลุ่มของสามรังสีเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ติเตียน ฮุนเซนอย่าง สาดเสียเทเสียก็เลยฮุนเซนก็มีวิธีตอบโต้ในลักษณะนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับในช่วง2วันที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าฝ่ายค้านเองก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะคุณกวีคะฝ่ายค้านเองก็โต้ว่าฮุนเซนเนี่ยตั้งแต่เนี่ย30 ปีที่อยู่ในดำรงตำแหน่งเนี่ย เขมรอยู่ในยุคของการทำลายเลยนะคะใช้คำรุนแรงมากโดยเฉพาะคุณแกมสุชาซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคกู้ชาติกัมพูชาเนี่ยบอกว่าคนที่ พูดถึงพรรคประชาชนกัมพูชาที่บอกว่าตั้งแต่ฮุนเซนนำประเทศมายาวนาน30 ปีเนี่ย เพียงพอแล้วต่อประเทศนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยทำลายสร้างความเสียหายให้ประเทศมามากพอแล้วก็คงถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงกันสักทีอะค่ะ
ใช่คุณเข็มสุขาเนี่ยเป็นคนที่ออกมาต่อต้านฮุนเซนมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในวันที่15เนี่ยเป็นวันครบรอบ30ปีที่ฮุนเซนเนี่ยอยู่ครอบครองอำนาจมาในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในโลกนี้นะครับมีนายกรัฐมนตรีอยู่ไม่กี่คนที่ครองอำนาจนานถึงขนาดนี้เขาเป็นคนที่6นะครับในโลกที่มี
ค่ะ ค่ะ
ความยั่งยืนนะครับแล้วถึงทำให้ฮุนเซนไม่ค่อยพอใจตามจริงแล้วฮุนเซนเนี่ยไม่ค่อยพอใจมาหลายวันแล้วเนื่องจากมีรายงานของ
ค่ะ
Human Rights Watch เนี่ยออกมา67หน้า
อืม
นะครับโอ้ยวิพากษ์วิจารณ์ฮุนเซนซะเละเลยบอกว่าใช้ความรุนแรงนะครับแล้วก็ใช้มาตรการเด็ดขาดต่างๆจัดการกับคนที่เป็นศัตรูแล้วก็นักรณรงค์
ค่ะ
เรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับทำให้ฮุนเซนเนี่ย อารมณ์ไม่ค่อยดีในช่วงนี้จึงทำให้สถานการณ์การเมืองตึงเครียดแต่อย่างไรก็ดีการที่ ดึงเอาเจ้ารณฤทธิ์กลับมาเล่นการเมืองได้เนี่ยก็จะทำให้สถานการณ์นะครับมันลดความตึงเครียดลงแล้วผมคิดว่าการเมืองปีนี้ของกัมพูชาสนุกนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่กัมพูชากำลัง เปลี่ยนแปลงอย่างหนักนะครับเพื่อเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับจะเห็นว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องประชาคมอาเซียนแต่ข้าราชการนี่ครับก็มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัว
ค่ะ
ภาคธุรกิจเนี่ยก็สนใจที่จะเข้าไปสู่ที่เขาเรียกว่าความเชื่อมโยงของ
อืม
เส้นสายการผลิตนะครับในภูมิภาคจะเห็นว่าสัมมนาที่ผมเนี่ยเข้ามาร่วมเนี่ยจะมีผู้แทนจากภาคเอกชนของกัมพูชาสิ่งที่เขาถามมักจะเป็นปัญหาเรื่องเทคนิคว่าจะทำอย่างไรจึงจะสามารถส่งสินค้า
ค่ะ ค่ะ
ของกัมพูชาเนี่ยไปตลาดในอาเซียนได้อย่างรวดเร็วจะลดค่าโลจิสติกได้มากแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นประเด็นเพราะว่ากัมพูชานะครับอยู่ในระดับที่เรียกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
นำมาตรการต่างๆของประชาคม เศรษฐกิจอาเซียนมาปฏิบัติเนี่ย ได้คะแนนดีพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
ทางภาคการเงินนะครับดีกว่าสมาชิกเก่าแก่อย่างไทยหรืออย่างมาเลเซียด้วยซ้ำไปนี่คือความภาคภูมิของกัมพูชานะครับประเด็นสำคัญก็คือว่ากัมพูชาเป็นประเทศใหม่นะครับแล้วก็พร้อมที่ต้องการที่จะดึงเอา
อืม
นักลงทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านการคลังเรื่องการสร้างโครงสร้างต่างๆเนี่ยเข้ามาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วตอนนี้ยิ่งต้องแข่งกับพม่าด้วยนะครับจะเห็นว่า
อืม ค่ะ
กฎหมายอะไรต่างๆที่กัมพูชามีเนี่ยมีความเป็นเสรีนิยมมากกว่าไทยด้วยซ้ำไปอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ค่ะแต่ดูเหมือนกัมพูชาเองได้เปรียบอยู่ตรงที่ว่าเขามีแรงงานราคาถูกพร้อมอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แรงงานราคาถูกก็จริงแต่ตอนนี้
อืม
แรงงานของกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหาก็คือมีขีดความสามารถที่น้อยไม่สามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับนอกจากจะเป็น
อืม
แรงงานก่อสร้างนะครับฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีการฝึก ทักษะแล้วก็ให้ดีขึ้นตอนนี้ทางญี่ปุ่นเนี่ยเห็นความจำเป็นทางด้านนี้ก็จะเข้ามาพัฒนาบุคลากรครับ
แล้วถ้าเทียบกันนะคะคุณกวีถ้า ในลักษณะของการลงทุนในกัมพูชากับพม่าเนี่ยคุณกวีคิดว่านักลงทุนเขามองว่าการลงทุนที่ประเทศไหนที่จะได้ผลที่รวดเร็วกว่าประหยัดกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพ้
อ๋อตอนนี้ต องยกนิ้วให้กับกัมพูชาเพราะว่า
อืม
กัมพูชาเนี่ยเป็นเมืองทุนนิยมสุดๆเลยนะครับในบริบทของ
ค่ะ
อินโดจีนนะครับถ้าเอาประเทศในอินโดจีน4ประเทศนะครับคือลาวเวียดนามกัมพูชาแล้วก็เมียนมาเนี่ยมาดูว่าใครสามารถ เปิดกว้างระบบเศรษฐกิจการติดต่อกับต่างประเทศเนี่ยกัมพูชากินขาดครับเพราะกัมพูชาเนี่ยเปิดกว้างแล้วฮุนเซนเองก็ดึงคนนั้นดึงคนนี้เข้ามาลงทุนแล้วทำไม่พอใจก็ให้ออกไปแล้วเอาคนใหม่อย่างเช่นในอดีตไม่มีจีนมาลงทุนมีไต้หวันเสร็จแล้วไม่พอใจเนื่องจากการเมืองเปลี่ยนก็ขับไต้หวันออกไปเอาจีนเข้ามานะครับจะเห็นว่ามีการเล่นการเมืองนะครับแล้วตอนนี้
ค่ะ
การลงทุนของจีนก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน กัมพูชาเองก็มีปัญหาในเรื่องของการที่ ละเมิดสิทธิมนุษยชนเช่นเวลามีโรงงานมาตั้งอยากตั้งตรงไหนเนี่ยเขาก็ยอมให้ตั้งแต่ว่าเขาก็ต้องขับไล่คนซึ่งทำให้คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยแล้วมีการประท้วงใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่เป็นประเด็นที่ทำให้รัฐบาล ของฮุนเซนเนี่ยด่างพร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เรียกว่าถูกชกเลยตาดำเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านั้นเนี่ยทางกัมพูชาจำเป็นที่จะต้องปรับเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปฏิรูปที่ดินนะครับเพราะว่าประชาชนเป็นจำนวนมากถูกขับไล่ที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่ที่มีคุณค่าทางด้านพาณิชย์นะครับอย่างเช่นรอบทะเลสาบบึงเกาะซึ่ง อยู่ใจกลางเมืองของนครหลวงพนมเปญครับ
อ๋อค่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนแล้วเขาบอกว่าเวลาที่เขาจะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะขับไล่ที่ซึ่งไม่มีการเวนคืนเหมือนบ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่มีแล้วตอนนี้เนี่ยจะจำเป็นที่จะต้องหามาตรการป้องกันเพื่อที่จะให้ความปลอดภัยกับ
อืม
safety เครือข่ายทั้งหลายนะครับที่จะให้ประชาชนเนี่ยเขามีความมั่นคงต่อไปอันนี้เป็นประเด็นที่รัฐบาลฮุนเซนยังทำไม่ได้ดี
อืมคนบ้านเขาก็ออกมาเรียกร้องออกมาประท้วงเหมือนกันในเรื่องของการไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ทำไมมันถึงไม่เคยประสบความสำเร็จเลยอะคะ
ก็เนื่องจากว่าการประท้วงนะครับมักจะถูก ตอบโต้อย่างรุนแรงและกระทันหันนะครับไม่เหมือนกับประเทศไทยการตอบโต้เนี่ยจะเป็นแบบอรุ่มอร่วยแล้วก็ยาวนานของกัมพูชาใช้มาตรการเด็ดขาดนะครับจึงทำให้การเรียกร้องต่างๆอะไรบางทีมันหยุดชะงักไป
ค่ะ อืม แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ข่าวไม่ได้แพร่ออกมาเพราะว่าเขาควบคุมสื่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่สื่อกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรทัศน์เนี่ยจะถูกควบคุมอย่างหนักนะครับส่วนสื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเนื่องจากคนอ่านน้อยมีไม่ถึง 2,000 คนเขาก็ยอมปล่อยให้มีสิทธิเสรีภาพในการเขียนประเด็นต่างๆที่ ถูกติฉินดินทามากๆครับ
ค่ะการที่เขาปกครองกัมพูชามานานถึง30ปีเนี่ยทำให้มันดูยากเหลือเกินนะคะคุณกวีว่าใครจะมาแทนฮุนเซนได้ถึงแม้จะไม่ใช่คนที่เขาวางตัวเป็นทายาทต่อให้เป็นฝ่ายค้านก็เหอะใครจะมีบารมีขนาดนี้อะค่ะ
ใช่ลำบากมากเนื่องจากว่าฮุนเซนอยู่ในอำนาจนานมากนะครับถ้ามองดูในพรรคของฮุนเซนเองนะครับ Cambodia People's Daily People's Party นี่ก็
ค่ะ
หาคนมาแทนลำบากแล้วก็ปลายเดือนนี้จะมีการประชุมพรรคของ Cambodia People's Party นะครับก็จะมี คนผู้นำคนหนึ่งซึ่งเคย เป็นอดีตผู้นำของผบ.ตร.ของกัมพูชาก็คือซาเคงตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะครับที่
ค่ะ
มีการยอมรับมากขึ้นแต่ทางฮุนเซนก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจนว่า จะเป็นคนที่มารับช่วงผู้นำต่อนะครับ อีกคนหนึ่งซึ่งคนไทยรู้จักดีคือนายศกอานมีตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เจรจากรณีพิพาทไทยกัมพูชานะครับศกอานนี้ผมรู้จักดีตอนผมเป็นนักข่าวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นครอบครัวมาจากเวียดนามนะครับหน้าตาเป็นดูแล้วเห็นชัดเลยนะครับเพราะว่าผ
อืมิ
วเนี่ยขาวแล้วเป็นคนที่รู้จัก คนไทยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบไก่ชนมากเป็นพิเศษนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ทางบริษัท CP ในสมัยก่อนเนี่ยก็ได้ส่งไก่ชนให้ รองนายกคนนี้เนี่ย ไปเป็นงานอดิเรกนะตอนหลังถูกห้ามครับเพราะว่าทางกัมพูชาบอกว่าไก่ชนเนี่ยผิดกฎหมายครับ
อืม อ๋อค่ะเอ๊ะแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นในฝั่งของกลาโหมบ้างนะคะอย่างคุณเตียบันอย่างเงี้ยเขาไม่สนใจการเมืองบ้างเหรอคะ
ไม่คุณเทียบันเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมมาเป็นเวลานานแล้วครับแล้วก็ผมเองก็รู้จักดีครับเป็นคนที่น่ารักมากพูดภาษาไทยในอดีตเนี่ยมีคนไทยในคณะ
อืม อืม ค่ะ
รัฐมนตรีของฮุนเซนเนี่ย20 กว่าคนนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นในอดีตผู้นำสูงสุดก็มีคุณสายภูทองคุณซิงซองซึ่งเคยเป็นนายทหารเทียบันนี่ชัดเจนมากนะครับพูดภาษาไทยนี่โอ้โห เป็นไฟนะครับเพราะว่าเป็นคนไทยในกัมพูชานะครับ
อืม ค่ะคือมันน่าแปลกไงคะว่าเออทำไมของกัมพูชาเนี่ยฝั่งทหารถึงไม่สนใจการเมืองบ้าง
อ๋อฝ่ายทหารเนี่ยสนใจการเมืองแต่เขาโดยคุมโดยนายกรัฐมนตรีฉะนั้น จึงอยู่ภายใต้ นายกรัฐมนตรีอย่างชัดเจนแล้วก็ยังมีกองกำลังพิเศษของ ฮุนเซนดูแลอีกด้วยนะครับฉะนั้นนายเทียบันเองก็รู้ดีว่าจะอยู่ได้ก็ต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลฉะนั้นจะเห็นว่าในการ
ค่ะ
ต่อสู้กับฝ่ายไทยเนี่ย จะเห็นว่านายเทียบันไม่ได้เข้ามามีบทบาทมาก
อืมค่ะ
นายฮุนมาเนตเนี่ยจะเป็นคนที่บังคับการมีบทบาทในการ ต่อสู้กับ ข้าศึกต่างประเทศนะครับ
ค่ะ จริงไหมคะว่าฮุนเซนเนี่ยเขาได้วางรากฐานเส้นสายไว้ทุกหน่วยงานทุกองค์กรแล้วต่อให้เขาลงจากอำนาจไปแล้วต่อให้มีคดีติดตัวอะไรต่างๆนานาก็ไม่มีการขุดคุย
อ๋อนี่จะไม่ทราบเด็ดขาดเหมือนกับกรณี ประธานาธิบดีราชาปักษาของศรีลังกาซึ่งเพิ่งแพ้การเลือกตั้งถึงแม้มีการตกลงกันนะครับว่าจะไม่มีการขุดคุย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ไม่แน่นอนนะครับถ้า
อืม
ศึกษาจากประวัติศาสตร์การเมืองโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศชิลีประเทศสเปนหรือประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยเรื่องต่างๆที่ผ่านพ้นมาเป็นเวลา 30-40 ปีการค้นการลื้อฟื้นขึ้นมาเนี่ยย่อมเป็นไปได้เสมอกรณีที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ความชั่วร้ายของกลุ่มเขมรแดงซึ่งตอนนี้ก็ มีคำพิพากษาออกมาแล้วก็ยังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นศาลพิเศษขององค์การสหประชาชาติ
ค่ะ ถ้าสมมุตินะคะคุณกวีว่าถ้าเกิดฝ่ายค้านสมมุติว่าเป็นสมรังสีเนี่ยเกิดชนะการเลือกตั้งแล้วได้เป็นรัฐบาลขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือไหมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาจะเปลี่ยนไปไหมคะ
ผมคิดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงนะครับอย่าลืมนะครับว่าความสัมพันธ์กัมพูชาที่มีอยู่กับต่างประเทศเนี่ยเหมือนกับความสัมพันธ์ไทยที่มีอยู่กับต่างประเทศในช่วงหลังการยึดอำนาจนี้ก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางประเทศที่การไปมาหาสู่กันอาจจะลดน้อยลงนะครับส่วนกัมพูชานี่ มีลักษณะพิเศษก็คือว่า ผู้นำอย่างฮุนเซนเนี่ยไม่เคยกลัวใครสหรัฐเคยขู่ว่าจะตัดความสัมพันธ์ ทางฮุนเซนก็ตอบโต้ไปเลยตัดไปเลย
อืมค่ะ
เราก็พร้อมอยู่แล้วนะครับการตอบโต้ของฮุนเซนกับต่างประเทศเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่
ค่ะ
มีนิสัยที่เรียกว่า ใครตบหน้ามาด้านขวาเขาก็จะตบกลับด้านซ้ายนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากคนไทยผู้นำไทยจะไม่เป็นแบบนี้ครับผู้นำไทยทำอะไรเนี่ยเงียบๆแล้วก็พยายามจะเอาเล็งผลเลิศผลประโยชน์แห่งชาติครับ
อืม ค่ะ เป็นธรรมเนียมค่ะคุณกวีคะเราต้องถามถึงเรื่องนี้แน่นอนว่าคุณกวีไปกัมพูชาได้เข้าทางอาเซียนเลนไหมคะ
อ๋อทางกัมพูชาครั้งนี้เนี่ยอาเซียนเลนเนี่ยบังเอิญหายไปนะครับเพราะว่ามันเปิดขึ้นมา
อ้าวค่ะ
3-4 เลนนะครับ ในสมัยก่อนแล้วกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้ เลนที่เป็น เครื่องอัตโนมัตินะครับ ตอนนั้นเนี่ยกัมพูชามีตอนนี้ผมบังเอิญที่ผ่านเข้ามาไม่เห็นครับ
อ๋อค่ะแต่ว่าตอนที่เราตำหนิสายสนามบินสุวรรณภูมิเรื่องไม่มีอาเซียนเลนเนี่ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีเนี่ยนะคะปรากฏว่าสุวรรณภูมิของเราดังอีกแล้วค่ะคุณกวีคะก็คือมีชาวญี่ปุ่นเข้ามาโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียใน Facebook ของเขาบอกว่าสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่แย่ที่สุดนะคะเพราะว่าแท็กซี่เอาเปรียบไม่ทราบคุณกวีได้ข่าวนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ผมก็ได้ยินครับแล้วผมขอสนับสนุนของคนญี่ปุ่นด้วยว่าสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นสนามบินที่ห่วยมากนะครับมีแต่ภาพโฆษณาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับไม่เคยคิดถึงประชาชนแล้วก็ไม่มีการดูแล
ค่ะ อืม ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยมาเมืองไทยเป็น10ปีแล้วแต่แท็กซี่อาจจะไม่รู้ก็คิดราคาค่าโดยสารเขาจากสุวรรณภูมิไปสะพานควายคุณกวีคิดว่ามันควรจะราคาเท่าไหร่ซึ่งจริงๆมันเขาบอกว่าน่าจะ300กว่าบาทอะแต่ไม่ไปคิดเขา700อะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
คุณกวีเคยเจอแบบนี้ไหมคะเวลาขนสัมภาระเยอะๆแล้วเจอรถแท็กซี่อะ
อ๋อ ผมยังไม่เคยเจอนะครับเพราะว่าถ้าเจอแล้วผมก็ลงทันที
อืม
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของเมืองไทยเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณกวีอยู่กัมพูชาค่ะ เราก็อดไม่ได้ที่จะต้องเปรียบเทียบเทียบเคียง เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนนะคะ ดูเหมือนว่าประเทศอื่นๆเขาก็พัฒนากันไปเยอะนะคะ ประเทศไทยของเราก็ยังกระเตาะกระแตะอยู่เลยนะคะ
ใช่ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยยังไม่เข้าใจความเป็นประชาคมอาเซียนยังไม่ได้ย่อยคำสั่งยังไม่เข้าใจภาพกว้างภาพใหญ่นะครับนี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับว่าความพร้อมของเราเนี่ยคุณภาพยังไม่ค่อยเต็มร้อยครับ
ใช่เหมือนกลับไปตอนที่เราจัดรายการกันใหม่ๆนะคะ ที่เราพูดถึงความพร้อมในการเป็น
ครับ
ประชาคมอาเซียน แล้วพอถึงเวลาเข้าจริงๆ มันก็ยังไม่พร้อม 100% นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ เราก็ยังจะต้องกระตุ้นของเราก่อนต่อไปในรายการของเราค่ะ แต่วันนี้เสียดายนะคะ คุณกวีคะเวลาของเราหมดลงแล้วต้องขอบคุณคุณกวีจงกิจถาวรค่ะ และดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย